ขอให้พ่อช่วยยกตัวอย่างในพระไตรปิฎก ที่ลูกควรตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ดีที่สุดคืออย่างไรคะ
การตอบแทนคุณ หรือว่าพระคุณของพ่อแม่เนี่ยนะ เราต้องเอาอย่าง ในพระไตรปิฎก เช่น พระสารีบุตร พระสารีบุตรเนี่ยท่านบรรลุ พระอรหันต์เห็นไหมแต่ว่า ท่านก็ มีอายุมากแล้วก็จะ ต้องละสังขารจากโลกนี้ไป ท่านก็มาพิจารณาดูว่า ท่านยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณของแม่ท่านเลยส่วนพ่อท่านตายไปนานแล้ว ตอนนี้แม่ท่านเนี่ย ยังไม่มีศรัทธา ศีลจาคะปัญญานะศรัทธาศีลจาคะปัญญาศรัทธาศีล วิริยะ จาคะปัญญาเนี่ยเป็นคุณธรรม คุณธรรมทั้งหลาย ในโลกนี้ ย่อมสิริรวมลงในรอยเท้าช้าง เมื่อจะกล่าวถึงกองกุศลให้ถูก จะต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่ เพราะว่า กองกุศลทั้งสิ้น ได้แก่สติปัฏฐานสี่อันนี้ คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ในกุศลลาสิสูตร กุศลลาสิสูตร คือหมายความว่าถ้าเรา นึกอะไรไม่ออกอ่ะไม่มีเวลาจะใส่บาตรหรือพระท่านก็ไม่เดิน มา ในซอยบ้านเรา เราพิจารณารูปนามคือเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ก็เป็นกุศลอันสูงสุด เป็นวิวัตตคามีกุศล ข้อปฏิบัติวิวัตตคามินีปฏิปทาและเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตมหากุศลที่มีปัญญาเกิดร่วมด้วย ปัญญาก็คือการพิจารณารูปนาม ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้ ไม่ใช่ปัญญา และไม่ใช่คำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สัจจกะนิครน หรืออัคคิเวสนะ กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เท่าใดจึงจะชื่อว่าได้ทำตาม คำสอนของพระศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส กดดูได้เลยนะ ใน ในพระไตรปิฎกเนี่ย คือพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสบอกว่า ต้อง พิจารณารูปนามเนี่ยนะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ซึ่งรูปนามเนี่ยก็เกิดดับอยู่แล้ว ถ้าไม่พิจารณารูปนามไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ชื่อว่า ได้ทำตาม คำสอนของเราตถาคต กดมือถือ จุลสัจจกสูตร จุลสัจจกสูตร เพราะฉะนั้น การที่เราจะตอบแทนคุณพ่อแม่ให้ท่านมีศรัทธา ศีลจาคะปัญญาจาคะอันนี้นอกจากจะหมายถึงการสละ ข้าวของเงินทองเป็นการทำบุญแล้ว สละกิเลส ของตัวออกไปก็ถือว่าเป็นจาคะเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สละความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของไปได้ก่อนที่เรียกว่า สละ สักกายทิฏฐิต้องสละก่อนตามสัตติสูตร สิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรม จะต้องสละก่อนด่วนที่สุดดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะก็คือ ความเห็นผิดเป็นตัวตนแต่ก่อนนี้ผู้พูดก็ไม่เข้าใจ จิตไม่สงบก็ไปนั่งให้จิตสงบผิดละ ไม่ได้ทำตาม คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัดในสัตติสูตรสิ่งที่ต้องละก่อนก็คือความเห็นผิดเป็นตัวตนจิตฟุ้งซ่านจิตไม่สงบเราก็พิจารณาลงไปทันทีจิตฟุ้งซ่านหรือจิตไม่สงบไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ย นี่คือคำตรัสสอนปฏิบัติตามนี้ถูกต้อง ระดับไปแล้ว ฟุ้งซ่านอีกก็พิจารณาอีกนะ ชาวพุทธเราจะต้องเป็นผู้มั่นคง ในพระธรรมคำตรัสสอน มีมาในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้น ชาวพุทธเราเวลาที่เราจะตอบแทนคุณพ่อแม่ดีที่สุดก็เหมือนพระสารีบุตร ไปโปรด มารดาของท่านซึ่งนับถือไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ให้พิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏขณะที่ท่านแสดงธรรม จนแม่ของท่านเนี่ย บรรลุเป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้น เราเป็นลูกๆซึ่งเป็นชาวพุทธตอบแทนคุณพ่อแม่ ที่ดีที่สุดก็คือ ไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่ไปกราบเท้าท่านแล้วก็สิ่งดีที่สุดที่ควรจะ แนะนำกันนะ ก็คือ แนะนำให้เจริญสติปัฏฐานนะ นี่คือมิตรสูตรนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้หมดเลย มิตรสูตรถ้าเผื่อจะแนะนำใครให้แนะนำ การเจริญสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นเราก็ ไปแจกแจงให้คุณพ่อหรือแม่ฟังว่า สติปัฏฐานนั่นคืออะไรการพิจารณารูปนามพิจารณาอย่างไร แล้วพิจารณาไปทำไมก็เพื่อละความเห็นผิดเป็นตัวตนใช่ไหมเราที่เราพูดอยู่เนี่ยเราก็ ไม่ใช่ตัวตนหรอกถ้าเราเข้าใจนะมีเพียงเสียงก็ได้ยินใช่ไหมเสียงได้ยินแล้วเรารู้ว่าเขาพูดยังไงก็รู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะลูกกำลังอธิบายให้แม่หรือพ่อฟัง ก็แนะนำพ่อหรือแม่ให้พิจารณาไปอย่างเช่นดิฉันหรือผม หรือหนูกำลังพูดให้คุณแม่ฟังอยู่นี้คุณแม่ก็พิจารณามีเสียงก็ได้ยินที่หู ก็คุณแม่คุณพ่อพิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แต่ว่าการที่จะอธิบายให้พ่อและแม่เจริญสติปัฏฐาน เพียงประเดี๋ยวเดียวนั้นยากเพราะฉะนั้นจะต้องใช้เวลาพอสมควรอธิบายให้พ่อหรือแม่เข้าใจ และก็อบรมเจริญสติปัฏฐานถึงยังไม่อาจบรรลุพระโสดาบันได้ก็เป็นกัลยาณปุถุชนตายไปขึ้นสวรรค์ทันที